สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ วิดีโอนี้ก็จะอยู่กันต่อที่ใบไม้นะคะ อันนี้นะคะเราก็ได้ทำการ ถักนะในวิดีโอที่แล้วไปแล้วนะคะ ก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาทำขอบนะคะ ลองดูว่าเขาจะ มีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็มาถึงตัวบรรจบกันแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะถักนะคะ เหมือนจะเป็นคล้ายๆเหมือนตัวหนอนเนาะ ก็ ถัก ย้อนกลับมานะคะ นี่นะคะ แทงลงไปนะคะ สองเส้นเลยนะ นี่นะคะ ย้อนหลังนะ นี่นะ แทงลงไปแล้วก็ ดึง เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ ก็จะยากๆหน่อยนะ ก็ทำ single crochet ไปนะคะ นี่นะ หลักถัดมาก็เกี่ยว เอาสองเส้นนะคะ แล้วก็ เกี่ยวเส้นไหม ดึงลอดสอง หลักเส้นนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ เกี่ยวทำ single crochet นะ นี่นะคะ นี่นะ เสร็จแล้วก็ถักต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถอยหลังนะ นี่นะคะ สองเส้นแล้วก็เกี่ยวแล้วก็ ดึงให้ได้สองห่วง แล้วก็เกี่ยวลอดสองห่วงนะคะ โอเค เอาละค่ะ มาดูนะคะ อันนี้คือที่สำเร็จแล้วสังเกตนะคะว่าเห็นไหมเอ่ย ตรงช่วงขอบนี้นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆตัวหนอนนะคะ เป็นหยักๆนะคะ นี่นะคะ เป็นการเก็บขอบนั่นเองนะคะ ให้ เป็นลูกเล่นเพิ่มขึ้น โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดคลิก Subscribe กดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ